ฮาลาเฮ็ดจั่งใดก่อน ติฮาลาพูดได้ติ โอ้
เอาที่สบายใจลูกเอาที่สบายใจนะลูกนะ
สวัสดีครับ
เฮ้ยมาและดี
สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพี่ๆน้องๆนะคะค่ะวันนี้พบเจอกับช่องอีสานรัสเซียอีกตามเช่นเคยนะคะวันนี้ยาก็จะมาขอแนะนำตัวนะคะค่ะยาชื่ออรัญญาดวงปทุมนะคะเป็นคนบ้านล่องคำตำบลป่าสังอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะยาเป็นคนอีสานโดยกำเนิดเลยนะคะพี่น้องค่ะค่ะยาก็เจอกับรามินที่เมืองไทยนะคะรามินไปเที่ยวเมืองไทยแล้วก็เจอยานะคะแล้วเราอยู่ด้วยอยู่ด้วยกันอยู่กินด้วยกันมาประมาณห้าปีกว่าจะเข้าหกปีแล้วนะคะแล้วก็มีลูกชายด้วยกันคือน้องอาตุตนะคะ แต่ก่อนยากับรามินก็อยู่ที่บ้าน พ่อแม่รามินนะคะแต่ตอนนี้รามินก็มาทำงานที่เมืองคาซานก็เลยต้องมาอยู่ที่เมืองคาซานนะคะแต่ถ้าไม่มีงานก็ จะได้กลับไปอยู่บ้านเหมือนเดิมนะคะอยู่กับพ่อแม่นะคะ ค่ะรามินก็ทำงานออนไลน์เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ที่บ้านนะคะส่วนยาก็เป็นแม่บ้านธรรมดาเลี้ยงลูกส่งลูกไปโรงเรียนนะคะ มีกิจวัตรประจำวันก็คือทำงานบ้านเก็บกวาดถูบ้าน ดูแลทุกคนทำกับข้าวนะคะค่ะยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะถ้าผิดพลาดประการใดยาก็ต้องขออภัยด้วยนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องอีสานรัสเซียด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ค่ะยาก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีความสุขมากๆนะคะร่ำรวยเงินทองร่ำรวยสุขภาพนะคะมีเงินเป็นกองมีทองเหลือใช้กันทุกคนนะคะชีวิตเราต้องทำให้ดีที่สุดนะคะ วันข้างหน้า หรือว่าวันไหนยังไงเราก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะมีความสุขในทุกๆวันมีความสุขกับวันนี้ วันพรุ่งนี้เราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นยังไงเราก็ต้องรักกันด้วยนะคะรักครอบครัวรักทุกคนสามัคคีกันเข้าใจกันทุกสิ่งทุกอย่างจะนำพาชีวิตเราไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะช่วยเหลือช่วยกันนะคะขอบคุณค่ะ
Нету.
อ๋อชลอยจับแต่ลูก
Да.
เอาเด้แม่บ่รู้เนาะ เอาไปแล้วมาเล่นกีจับของอาตุติ
Да.
เอาก็บ่บอกนูริซ่ากันนะให้นูริซ่าเก็บให้ นูริซ่านูริซ่าเก็บให้บ่ หึ ไปหันไปกินข้าวไปลูกไป กินข้าวสิได้ไปโรงเรียน
А, Поппи.
เอาป๊อปปิดไปนะอ่ะป๊อปปิดใส่ เอามาชินาไปก็ได้ลูก ป๊อปปิดให้ฮาลาฮายองเลยน้ำเด้
Да.
เอามาข้างหน่อยเบิ่งให้เอา ใส่ป๊อปปิด เพิ่นเสียวนั่นของเล่นไปเล่นโรงเรียนเนาะค่ะแต่ว่านั่น เพิ่นสิเอาของเล่นไปเล่นโรงเรียนเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าถ้าเอารถไปก็สิจับ
Они касуат
ก็สิจับเล่น
попи.
อันนี้เอาไปเราได้ลูกมื้อวาน
Я.
เอาอันนี้ไป
Эра.
อืม อันนี้เก็บไว้ดีๆเด้อลูกเด้อ เอากลับบ้านแล้วก็เอาใส่ห้องน้องอาตุดเด้อลูกเด้อเดี๋ยวแม่ตกแต่งให้เด้อลูกเด้อ สวัสดีครับยังลูกสวัสดีครับก่อนเร็ว
สวัสดีครับ
เก่งมากๆลูกเก่งมากๆ อันใส่เหนียว ไปมาเก็บให้ไปสตาร์ไว้กินข้าวลูกไป แม่เฮ็ดข้าวให้กินแล้วแม่วางไว้ให้แล้ว ฮาลาให้ได้เลยกัน เตี้ยฮาลาพูดได้เตี้ย โอ้ <laughs> ติรักฮาลาบ่รักบ่
Доктор, ну не садайка. Иди ко мне.
เออ
<laughs>
ฮะนุริสาบอกไปเข้าห้องน้ำเตอืม ตดไปเข้าห้องน้ำเด้อลูก ฮาลาฮายองฮายองตดบ่ฮายอง
Ну, Лиса дай капут.
เนี่ยนุริสาก็พูดดิ <laughs> โอ๊ะนี่ดิมันกี่ตกใจวะ
Я
เออมันกี่ตกใจ
это пала.
เออพอแล้วเตไปล้างมือไป ไปล้างมือเองสิ ฮาลาอืม เอาไปถูมือสิ ให้ฮาลาฮายองจับน้ำบ่
Да.
หืมฮาลาฮายองจับน้ำติ
Да.
อืม จุ๊บฉันอะไรเนี่ย อืม อืม спасибо. Папа, иди. Папа, тут เสร็จแล้วไหม
Dog, да?
อืมเฮ็ดดูอันสตาร์ไว้แล้วใส่เสื้อผ้า ไปเลยไปสตาร์ไว้ ครับผม เอ้า สวัสดีค่ะบ๊ายบายนะ
บ๊ายบาย
จุ๊บผม สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะเช้านี้น้องอาตุ๊ดก็ไปโรงเรียนอีกตามเช่นเคยนะคะ ตอนนี้รามินก็อาบน้ำยาก็เลยทำความสะอาดบ้าน แล้วก็มาเช็ดปัดกวาดถู รถน้องอาตุ๊ดนะคะ วันนี้อุณหภูมิอากาศนะคะ ลบ หนึ่งองศานะคะถือว่าอากาศวันนี้อบอุ่นนะคะเห็นไหมคะพี่น้องคะหิมะ โปรยปลายลงมาค่ะพี่น้องคะ แบบนี้มีความสุขมากๆเลยนะคะพี่น้องคะเห็นไหมคะนี่ค่ะ ตกลงมาอยู่ข้างหน้าต่างนะคะพี่น้องคะ ตกมาอยู่ตรงแอร์ของยานะคะ เห็นไหมคะ เครื่องบินน้องอาตุ๊ดค่ะพี่น้อง <laughs> นะคะบนหลังคา ตึกที่นู่นนะคะ เห็นไหมคะ หิมะหล่นลงมาเต็มเลยค่ะ วันนี้ยาก็อยากถือโอกาสไปเดินเล่นนะคะถ้าว่า รามินอาบน้ำเสร็จจะมีโปรแกรมไปไหนไม่รู้ไปที่ไหนบ้างยังไงก็ รอติดตามชมนะคะยังไงยาก็ขอไปทำงานบ้านก่อนนะคะ ทำอะไรให้เสร็จก่อนนะคะเวลาไปไหนมาไหนก็จะได้สบายใจนะคะกลับมาบ้านก็จะได้ไม่เหนื่อยนะคะ ดูสิคะพี่น้องค่ะอบอุ่นมากเลยค่ะ ตอนนี้น้องอาตุ๊ดก็เลิกเรียนแล้วนะคะคุณแม่ก็เวฟขนม เอ่อปังให้นะคะก็กินคู่กับ โอวัลตินนะคะ น้องกลับมาหนาวๆนะคะก็ให้น้องกินอะไรร้อนๆก่อนนะคะพี่น้องค่ะ เอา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 ใส่เป็นว่าเอา
ค่ะพี่น้องคะวันนี้ยาก็มีเมนูมานำเสนอนะคะ คือลาบหมูแล้วก็ข้าวเหนียวแล้วก็ตำแตงนะคะ ค่ะ ยังไงก็ไปทำกันเลยค่ะพี่น้องคะแรกยาก็จะนึ่งข้าวนะคะ นึ่งก็เหมือนบ้านเราเลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำค่ะ แล้วก็เปิดไฟ แล้วก็ปิดฝาเสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะการนึ่งข้าวของยาที่อยู่ต่างประเทศหรือว่าที่รัสเซียนะคะ ยาจะไม่มีหม้อนึ่ง ขั้นตอนต่อมายาก็จะลวกเนื้อหมูนะคะ อันนี้หม้อคั่วลาบร้อยเอ็ดนะคะ พี่น้อง <laughs> นี่ค่ะใส่หมูลงไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่เกลือเข้าไปนิดหน่อยนะคะ โอ้ป้าป้าใส่ยาให้แล้วบ่ลูก โอ้มันเป็นสีแดงนี่บ่ลูก แขนเพิ่นนั่นลมเนาะค่ะ ลมบ่หัน พอได้ใส่ยาให้ ค่ะพี่น้องคะ เห็นไหมคะ ข้าวเริ่มสุกแล้วค่ะ เราก็คนนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ คนนะคะ ให้อายออกนะคะ พี่น้องคะ แล้วก็คน แล้วเราก็ปิดฝาไว้นะคะ ไปลาบหมูกันต่อเลยค่ะ พี่น้องคะ ค่ะพี่น้องคะ หมูของเราก็สุกแล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็เทใส่กะละมังที่เราจะทำลาบหมูนะคะ ยาจะไม่ใส่น้ำปลาร้านะคะ ใส่ซอสค่ะ อันนี้ให้น้องอาตุดกินด้วยนะคะ ก็เลยปรุงแบบธรรมดาบ้านไม่เหมือนบ้านเรานะคะ ปรุงแบบฝรั่งฝรั่งนิดนึงนะคะ พี่น้องค่ะใส่ผงปรุงรสลงไปนิดนึงนะคะ แล้วยาก็จะใส่ข้าวคั่วนะคะ ที่ยาทำไว้นะคะ พริกนิดนึงนะคะ ให้น้องอาตุกินด้วย แล้วก็ใส่เป็นผักลงไปค่ะ หัวหอมผักเอ่อผักชีนะคะ กินกับข้าวเหนียวอร่อยอร่อยเลยค่ะ พี่น้องแซ่บๆค่ะ พี่น้องค่ะ ให้น้องกินกับข้าวเหนียวนะคะ ค่ะพี่น้องของน้องอาตุด อันนี้ของน้องอาตุดนะคะ พี่น้องค่ะพริกป่นนะคะ พี่น้องค่ะ ให้ราเมนกินด้วยนะคะ อืม ถ้ามีใบมะกรูดนะคะ แซ่บไปอีกค่ะ พี่น้องค่ะ ยาชอบใบมะกรูดมากๆนะคะ ใส่ถ้วยเลยนะคะ นี่ค่ะพี่น้องคะเสร็จแล้วค่ะลาบหมูของอีสานรัสเซียนะคะ แก้ขัดไว้ก่อนนะคะ ถ้าไปเมืองไทยค่อยกินแบบสะใจเลยค่ะพี่น้องค่ะต่อไปยาก็จะตำเอ่อตำแตงนะคะใส่กุ้งแล้วก็ใส่ปลาหมึกนะคะมาค่ะพี่น้องคะไปตำกันเลยค่ะสวัสดีครับสวยๆแล้วสวัสดีครับอืม อืมรักกันรักกัน นะจุ๊บจุ๊บชาอะไรไหม อืมสวัสดีครับสวยๆดิ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสบายดีไหม
สบายดีไหม ป้ากา
อันนี้อ่าปากกาป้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 าอันพอเพิ่นไปซื้อนมเนาะค่ะ
ปากกา
ปากกาปากกา เอ่อป้าป้ากุปิวมาลาโกะนะ
Да.
ป้าป้ากุปิวมาลาโกะ
Холодно, да?
อ๋อเอาตะโกแล้วนะ อัน คุณพ่อไปซื้อ นมเนาะค่ะน้องอาตุบอกว่าอันตุ๊ดหนาว
เอาตุ๊กตุ๊กตุ๊กนะ
เอาตุ๊กตุ๊กหนาวหนาวเอาเอาเอาให้ตุ๊กตุ๊กเอา แล้วตุ๊กตุ๊กก็นิดหน่อย ใส่กระเทียมเนาะค่ะ
Мама, можно я?
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ใส่ให้ Стой, стой, да. เอาเนี่ยอันนี้กระเทียมซื่อๆเนาะค่ะว่าเป็นหยังหนังเนาะ โอ้ยมันแดงออก <laughs> แต่จะตกได้ โอ้มันแดงออกอ่ะ เอาตามเลยตุ๊กๆเลย เออ กินข้าวแล้วไปอาบน้ำเด้อ เออ เออเออเห็นตื่นสายดีได้อลูกเด้อ มันจะตกเลยนี่เห็นว่าขานิดนึง ยับเข้ามาอีกนะ กระเทียมนะคะ ใส่อันนั้นมะเขือเข้าไปเนาะค่ะรามินมักมะเขือ ตู้สิเอาประโยชน์บ่ลูกเบิ่งเนี่ยนิดนึงนี่ไหมนี่ไหมเออยับเข้ามาแม่บอก อืม โอ้ใส่นี่เด้อลูก เยาเยาเข้ามาไกลมันนี่ถึกตา เยาตาเข้ามาไกลได้อลูกเด้อ
Да, может, леок, да?
โอ้มูจิเรียกออกติ
Да.
เลือดออกเลยมันบ่
Ой.
ไปหาด็อกเตอร์เลยเลือดออกมาให้แม่นำขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมเอาซีนั่นเอาอันออรานชวีนะออรานชวี เอออรานชวี
Вау, да?
อือหือนี่ร้านชวี
Больно,
อืม
Тыกินบ่
กิน แต่ชิ้นกินบ่ถามแต่ชิ้นนะ
กิน
ถามแต่ชิ้นแต่ชิ้นกินบ่ว่าไง
แต่ชิ้นกินบ่
เออกินบ่กินน้ำนองอาตุดบ่ไหม
Это
ไหน
Сначала это, а потом это.
เนี่ยใส่อันนี้ ใส่ปลาร้า
เอาใส่ปลาร้า
ปลาร้าตัวตัวเอาซอนไหนเนี่ยรสกะ เอาเอาซอนไหนเนี่ยซอน เออบัตรสกะบาช่วยโอ้อันนี้บาช่วยเตะแอตตาบาช่วย
Да, это басой.
โอ้ใส่เป็นตอนๆเลยนะลูกนะ
Вау.
ใส่ตอนเดียวพอนะลูกเนาะกินกับข้าวเหนียว จำ
Ой, ой, ой.
กินกับข้าวเหนียวนะคะ จำปิ่นไปปิ่นมานะคะตอนเดียว
ได้ตุกตุกตุก
โอ้ได้ตุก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 เตะลูก ได้ตุกตุกตุก เดี๋ยวใส่น้ำปลาก่อน
ได้ใส่น้ำปลา
เออใส่น้ำปลา ปุ๊ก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 น้ำปลาเล่บาเตะน้ำปลา
Это леба де.
อืมเห็นบอเล่บา วัดดาวัดดาเล่บานี่ ป้าป่ามาแล้ว ป้าป่ามาแล้ว
Приехал. Ты тут?
ปรุงเครื่องแล้วนะคะแล้วก็ใส่ ชงชง
Это можно?
เออโมชนะเอาให้เบิ้งเนี่ยให้ชาลาเบิ้งเนี่ยอีหยังอีหยัง
Это кун.
ฮะ
Это кун.
ไอตะกุ้ง ไอตะกุ้ง
Можно я чуть-чуть?
เออกินเอาใส่ซอสน้ำนะเอาจุจุซอสหนึ่งตัว อ่ะ เอากินเหรอ ก็ต้องจุจุใส่ซอสเดี๋ยวนิดนึง หนึ่งใส่ซอสพริก เอ๊ะ ปึ๊บ อ่ะเอากุ้งใส่มึง
Да.
อ่ะ มึงปากกาซีชาลาเวกนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอ่ะอ่ะจุจุให้มึงนะ จุจุอ่ำ โอ้แซ่บ กุ้งกุ้งใส่น้ำจิ้มไก่เนาะค่ะพี่น้องแซ่บบ่ทุด แซ่บบ่
แซ่บ
โอ้แซ่บ แซ่บกินซ่ากัน อืมเอาที่สบายใจลูกเอาที่สบายใจนะลูกนะ อืม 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 อืมเอาอีกบ่
Да.
อืมเอาอีกเอาบ่ต้องใส่กุ้งแล้วค่ะพี่น้องตำแตงมื้อนี้บ่ต้องใส่กุ้ง อืม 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 อืมโอ้แซ่บ แซ่บดาเอาอีกอ่ะเอาอีกนะเดี๋ยวเพิ่นได้กินนะคะอืมแล้วตึกคือบ่กินในตู้เย็นกุ้งมโนกามีหลายอยู่วันย่ามเมียเฮ็ดให้กินคือบ่กินอืมแซ่บปะยกนิ้วโป้เนี่ยนี่สินี่ดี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 ๆยกอืมแซ่บไปมามันมาตำตำต่อ
ว้า
อืม
จะกินบ่
กินมามากินอยู่ติกินบ่เป็นหยังเผ็ดเด้เด้
ไม่เอ็ด
อืมเอาเลยเอาเลยดูเอาใส่อ่ะอืมใส่บักนาวใส่เลมอนเนาะ
ตุ๊กตุ๊กตุ๊กเลย
อืมเบาๆลูกมันจะเข้าตา มันจะจึ่งเข้าตาเด้อเบาๆเด้ออืมตำอืมตำแม่เป็นคนๆลูกเป็นคนตำเนาะค่ะพี่น้องเอาคนคนเอาตุ๊ดตำไปล้างมือเด้อบัดนี้เด้อคือไปล้างมืออยู่ห้องน้ำเออไปล้าง
他说阿东也人，阿东也帮。
เออ ล้างสบู่พร้อมเด้อลูกเด้อล้างมือกับสบู่เด้อไปล้างมือในห้องน้ำเนาะค่ะพี่น้องจานพร้อมเสิร์ฟค่ะปลาร้าเป็นตอนๆค่ะอืมแม่เสร็จแล้วลูกตำเสร็จแล้วนี่ค่ะพี่น้องคะแซ่บๆค่ะปลาร้าเป็นตอนๆนะคะ มาค่ะพี่น้องค่ะมากินด้วยกันนะคะแซ่บๆค่ะ
พี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวกับอีสานรัสเซียนะคะ มาค่ะวันนี้ก็ได้เป็นตำแตงใส่กุ้งแล้วก็ปลาหมึกนะคะ แล้วก็มีไก่บาร์บีคิวไก่อบเมื่อวานนะคะ ของน้องอาตุสแล้วก็มีเป็นลาบหมูแบบไม่เผ็ดแล้วก็ของราเมนเผ็ดนะคะ ของอาตุสก็จะเผ็ดนิดนึงนะคะ เพราะว่ามีพริกสดหนึ่งลูกนะคะ มาค่ะพี่น้องคะมากินข้าวด้วยกันค่ะขอช้อนหน่อยอืมของน้องอาตุสลูกอันนี้หอนวะนี่บ่หอนลูกเออกินน้ำก้อนเช้าไปแต่กินหนังลูกเออเอาแม่เอาให้คือหอนี่เลยเจ้ลูกหอเลยบ่โอ้กัดกินเนาะบาช่วยแล้วไม่เอา <laughs> มาลาเดียอ่ะลูกอ่ะปลาเปล่าวะ
อืม
ล้างมือก่อน
Yeah.
ตุ๊ดอันนี้แซ่บบ่
สวัสดีค่ะ
อืมสวัสดีครับจ้ะตุ๊ดสวัสดีครับนี่
สวัสดีค่ะ
<laughs> น้องอ่ะตุ๊ดอยากสวัสดีครับอีกเนาะค่ะอู้ตุ๊ดก็เก่งค่ะลูกตุ๊ดเก่งนะ อู้ตุ๊ดเก่งจุ๊บพ่อเหมือนตัว สวัสดีคุณลุงคุณป้าจ้ะสวัสดีครับจ้ะเก่งเนาะสวัสดีคุณลุงคุณป้า แม่ฝนสวัสดีแม่ฝนด้วยจ้ะ มีลูกลาบหมูนะ เห็นไหมจุกๆใส่เลยนะ แม่จุให้ อืมอืมอ่ะ อืมเดี๋ยว เอาไหมแล้วแม่จุให้อ่ะ จุอ่ะกินปากกาซีนะเออตุ๊ดเก่งกินเผ็ดได้ หุ่นน่ะ โอ้
ครับ
แซ่บบอละมินตำแตงแซ่บบ่
Да?
อืม ตอนหาไม่แซ่บ
Не, не понял.
อืม ปลาร้าข้าพเจ้านี่แหละ อืม ปลาร้าข้าพเจ้า
Нет, why have? She in box or fish soda.
กุ้งป้าป่าได้
Mm.
แซ่บ อืม ข้าว ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวใส่ซ้อน ข้าวเหนียวใช้ช้อนนะพี่น้องค่ะ <laughs> มา ตักใส่นะ
М?
คำแรกค่ะพี่น้องอืม แซ่บ เอาชาไปเถอะ แล้วแม่น้องฮะตัว เนาะ ร้อน
Что такое лом?
วัดอ่ะ นิดหน่อยนะพ่อเหรออ่ะเอาลูกอ่ะ
Дрянной.
ดูเนี่ย พอดีปะ มาหอนนะ เออคนเก่ง มึงแม่จำหมูให้ เอากินให้แม่ฝนมึงเนี่ยเอาแม่ฝนมึงมึงมึง
Нет, не хочу.
เอาพักออกให้เอาพักซี่ออกให้ อ๋อไม่ว่าให้แม่ฝนมึง <laughs> เผ็ดใส่น้ำ